สวัสดีครับ จะมาต้มไก่กินครับ ต้มไก่เนื้อกินครับ ตัวใหญ่แล้วครับ จะมาล้างก่อนแล้วก็ ค่อยเอาไปต้มครับ ล้างทำความสะอาดก่อนครับ เอาขนเอาอะไรออกก่อน ตัวใหญ่แล้วครับ ไก่ตัวใหญ่แล้วครับ เอาขนเอาอะไรออกก่อน มันเยอะมากนะครับไก่ ได้แล้วครับ ไก่ครับ ล้างเสร็จแล้วครับ จะเอาไปต้มครับ เอาไก่มาต้มนะครับ ต้มประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ จะมาปรุงครับ เกลือครับ ใส่เกลือ แล้วก็รสดีครับ แล้วก็ผงชูรส ปรุงแล้วครับ จะมาใส่ตะไคร้ครับ ตะไคร้ครับ ใกล้เดือดแล้วครับ เดือดมากแล้วครับ ต้มไก่ครับ น่ากินมากเลยครับ ตามน้ำพริกครับ
Ờ, bố chờ ít bộ cho tao mẹ cái
พริกครับ
cái lúc chị để
แล้วก็กระเทียม
để chị bố qua chị nhưng trong nó cái cái đấy cờ ờ mua ờ bố cho họ thì bố qua chị bố chúng tao vậy nè bố để cái làm cái gì nè họ tại cho sang ta cái bố lúc này
แล้วก็เกลือครับ
ừ. Cái hỏi mang chú chị cho ba chị ăn ờ cái qua chị cái sổ lúc chị hỏi
แล้วก็ผงชูรสครับ
nàng thì cái chơi để nó
ตามน้ำพริกกินกับต้มไก่ครับ
cái chơi mà lúc cái chơi bài chị mà mà chỉ có lúc nàng nó chị ý tổng mà là ít con nó có con nó nó ờ có thở thì con của đi giống mà sắc tua thế nó chị ai cái cho chị cái cho tôi lúc sau ai luôn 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 mà để cái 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 cho cái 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 có con nàng
พริกแล้วก็กระเทียม เกลือแล้วก็ผงชูรสครับ
nó thì nó
ใช้แค่สี่อย่างครับ
đó nhá nó ta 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 ê tao thu cho ê nó có thể tao ê mình nó ở lúc mình không không con được nó ta nó có nó được nó rồi.
หอมมากแล้วครับ หอมกระเทียมมากเลยครับ ทำได้แล้วครับ น้ำพริก ได้แล้วครับ น้ำพริกครับ จะมากินกับต้มไก่ครับ
Bây giờ
ไก่สุกแล้ว ครับ
thì yêu thứ yang bóng yêu là nó tới yêu nó thấy yêu khó xe yêu yêu là nhỏ là tới tên yêu chả bố trong này
我他说了，
đó yêu tên chẳng cái thế gì mong yêu yêu lần thôi là nhỏ tên hình trò như này chả họ quấy tên nó tổ này rồi.
ได้แล้วครับ ไก่ครับ ต้มสุกแล้วครับ จะเอามาสับครับ
嗯，这我到贴钱工都用懂，
Bỏ ấy.
你家就去包啊，
Giờ để ta kín nó bay.
还好，
Em là em là chồng mất xem cả. Ú bỏ. Chồng, về đứa là vào mất xem cao.
เปื่อยมากแล้วครับ ต้มไก่ ต้มประมาณชั่วโมงกว่าครับ
đợi cho nó lấy
hay.
Còn
จะมาปรุงครับ
Nói gì hết chưa?
Phải ở hết tiểu tay tôi mò có
ปรุงต้มไก่ครับ เกลือครับ เกลือแล้วก็ ผงชูรสครับ
你这个猫在别的，他在别的猫自己你讲。
แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ แล้วก็พริกไทยครับ
我们这个要这多家长我们叫我，他要。
哦，xong một chỉ mò lơ
那，那那那。
thì không phải
ได้แล้วครับ ต้มไก่ครับ ลงเสิร์ฟแล้วครับ น่ากินมากครับ
Mò là cú gió là cú cô là cú
กิน ข้าวเย็นครับ ต้มไก่ครับ
họ都好cú.
ปลาตอกค่ะ
Ừ.
โอ้แต่นั้นนี่จะละเช็ดค่ะ